สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอนค่ะ
น้องกาย
เอ้ย
เล่นน้องเกดน้องกาย
<laughs> เราเล่นด้วย
อ่าตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่โซ
อ่ะ
โซฟิเทล หัวหินนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำสปากันที่โซสปานะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นสปาเด็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าน้องเกรซน้องกายจะทำอะไรกันบ้าง
พิเศษมากๆเลย ทำสปาเหรอคะ
นวดเท้า
โอ้ยใครจะทำสปาเอ่ยใครทำสปาคะอ๋อ
อ๋อ นี่
<laughs>
therapist กำลังผสมน้ำให้อุ่นอยู่นะคะ
อืมโอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมล้างมือล้างเท้ากัน
อ่า นี่เราอยู่ในถ้ำเหรอเนี่ยฮะ
ใช
อยู่ในถ้ำเหรอคะเนี่ยฮะ
่ ใช่แล้วค่ะ
<laughs> สปากันในถ้ำเลย
ตรงนี้จะเป็นห้องทำมือทำเล็บนะคะ
เกสเคยสปาไหมคะ
เคย
อ๋อเคยเหรอคะชอบไหมคะ
แต่กายไม่เคยหนูชอบ
กายเคยทำสปาไหมครับกายไม่เคยเหรอ
ไปที่ไหนไม่เคย ไปที่ไหนไม่เคยมีทำสปาแบบ
สปาเด็กเหรอที่แต่ที่โซฟิเทลโซเอ๊ะ
โซโซ
โซโซฟิเทล
โวย
หัวหินเนี่ยมีนะเออเออ
ชอบลายไหนคะ
เออเขาทำอะไรอยู่คะเนี่ยฮะ
ชอบอะไรไหนเลือกไม่ถูก
อ๋อเขาทำอะไรกันอยู่คะ
เขากำลังเลือกลายอยู่ค่ะเลือกลาย
อ๋อเลือกลายเล็บเหรอคะเกตได้ยังคะ
เลือกเร็วสักอัน
อ
เอาลายหัวใจใช่ไหม
ืม โอ้จริงๆเพื่อนๆชอบชอบลายไหนเม้นบอกไว้นะ
ใช่
ให้หนูอะไร
แม่แอนชอบ
อ่
นี้ดิ
ลายนี้
า
แม่แอนชอบลายนี้มีโบอันใหญ่ๆ
เกตกายชอบอันไหนลูก
หนูอะไรนี้
กายไม่ต้องเลือก
เอากายไม่ต้องเลือกเหรอ
อะไรนี้นะ
อ๋อลายลายไหนลายไหนขอดูหน่อยค่ะอ๋อลายนี้อะไรหัวใจหัวใจเหรอคะ
อะไรนี้อะไรนี้ อืม
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อะไรนี้
ได้ค่ะ ต้องนั่งให้อยู่นิ่ง
ตื่นเต้นไหม ไม่ใช่
บ่อยเนาะ
<laughs> อ่าสวยแล้ว สบายไหมคะ อ่ากายกำลังจะสปาแล้วนะ <laughs> เป็นไงบ้างกายฮะ อืม ขยับลงมาหน่อยค่ะ โอ้ โห อะไรเป็นไงเป็นไงเป็นไงคะจักรจี้ จักรจี้เหรอคะ เอออันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ล้างมือ
ล้างมือค่ะ
ขอตรงนี้ก่อน
เป็นไงคะเกส
อันนี้เป็นแบรนด์ของ
สบายนะอีกหน่อยเป็นง่อยเลยนะ
อิสระนะคะ
ใช่ไหม
นวดเท้า
อุปกรณ์ทั้งหมด โอ้ดูแบบว่าสะอาดสะอ้านนะคะ มีน้ำยงน้ำยาเรียบร้อย
ถูทำไมอ่ะ
มีอะไร
อ้าวใช้ไม่ถูหรือ
สีที่นี่เขาใช้ โอ พีไอ
เป็นไงครับเป็นไงครับกาย ฮะสบายไหมครับ
มันสบายอยู่
<laughs> นวดเท้าค่ะอ่า
พร้อมยัง
เป็นไงคะ
เอ้ยเอ้ย
จักรจีไหม
เอ้
<laughs> จักรจีไหม
ย ชักกะจี ชักกะจี
โดนฝ่าเท้านิดนึงแต่ก็ดี
เห็นใจนะเขียน
อย่าโอเวอร์
จักรจีไม่ได้โอ้ย ไกลบ้านที่ทุกส่วน
น้องเกด น้องเกดพี่เขาทำอะไรให้
จักรจี จักรจ
ตอนนี้เราทาก่อีนเกดมีเลือกมี
จักรจี
ลายมาก เลือกลายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู
ตรงเป็นเธอ
หวานแหววมากเลย ถ้าคุณนายหลับแล้ว
สบาย
อะไรนะ
ขยับขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
จะอึ
นิดนึง โอเค
จะวัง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 
ง่วงนอน ง่วงนอนแล้วดูท่าดูท่า
จักรจี
เดี๋ยวต้องมีเด็กหลับคาที่นั่งทำเล็บด้วยแน่เลย ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกนะคะ สบายออกเป็นหม่าม้านะ
จักรจี
หม่าม้านะจะหลับไปเลยกาย
จักรจี
ขาเข้าเฟือกเหรอ ขาเข้าเฟือกเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เดินไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่เอา liquid paper ทานิ้วเหรอฮะ โอ้สวยแล้วค่ะเป็นไงคะสวยไหมคะ
ใหญ่ แต่ว่าเมื่อยมือ
เมื่อยมากเลยเหรอคะอ๋อโอเคมาทำบ้างไหม
เดี๋ยวรอตอนเที่ยงค่ะ
อ่าเราที่
ตาคุณพ่อคุณแม่บ้างแล้วนะคะ ขอตัวไปทำสปาก่อนค่ะ
เออ อืม อ่าเข้ามาในห้องคริสเมนต์แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มกระบวนการโดยการ
ล้างเท้าค่ะ
ล้างเท้าก่อนเลยใช่ไหมอืมโอเค
ทรีทเมนต์ของคุณแอน
ชื่อเบียร์ค่ะ ค่ะ ชื่อไก่นะคะ เป็น therapist ของคุณผู้ชาย
ครับ ครับ เป็นเกลืออะไรนะครับ
ฮิมาลายันค่ะ
อ๋อ
ผสมกับ Inner Reset Soap ค่ะ
ช่วยอะไรนะครับ
ช่วยในการขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ แล้วก็ น้ำมันอินเนอร์นะคะ จะช่วยบำรุงผิวเท้าให้นุ่มชุ่มชื่นด้วยนะคะ
อ๋อ ตอนนี้สองเจ้าก็พร้อมจะนวดแล้ว
พร้อมแล้ว
เออนี่โป๊โป๊อยู่เหรอ
โปโปแล้ว
<laughs>
อย่าถ่ายอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายไอ้ขายอย่างนี้แล้วกันเป็นไง
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะนวดแล้วนะคะเดี๋ยวเจอ
ค่ะขอตัวนวดก่อนนะ อ้ายนวดเสร็จแล้วนะคะ เขาให้มานั่งมานอน cool down นะคะ ในห้องนี้เขาเรียกว่าห้อง cool moon เปรียบเสมือนแบบเรานอนอยู่ในรังดักแด้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พร้อมจะโบยบินเป็นผีเสื้อเลย
อ๋อ มีดวงดาวพรางพรายนะคะ
ใช่ มันแบบว่าเหมือนพักมันเราได้พักผ่อนจริงๆ
<laughs> โอเคค่ะ อ่ะ bye bye เพื่อนๆหน่อยนะอ่า bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย